สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับแม่ๆ อุ้ยฝนริน โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย ไปกินก๋วยจั๊บกันครับแม่ๆ ครับ สวัสดีครับแม่ๆ คนละครับ ใส่รถไปล้างหลังเนาะ ใส่รถไปล้างแล้วเนาะ
ลาเลยบ่พ่อ
ปัญหาเขาเฮานำเก
ลาเลยบ่พ่ออาทิตย์ ฝนตกห้ามใส่
ก็ต้องล้าง โอเค
สวัสดีครับผม
ไปหากินข้าวกันครับแม่ๆ ครับ บรรยากาศหน้าห้องน้องมานะนะครับ โอ้ย สวัสดี มีแต่น้องมานะได้อยู่นี่ ผู้อื่นเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเบิดละพุ่น โอ้
เนี่ย
กะสิเปิ้งไปพุ่นเด้ คือข่อยเด้ เธอกับฉัน ฝนตกเข้ามาในรถนี่คือเป็นปกปกปกไป โอ้ สวยจัง กินก๋วยจั๊บกับน้องออร์แกนนะครับ ออร์แกนนะ น้องมานะถึงกับต้องออกจากห้องด่วน เพราะอะไร หิวข้าว
หิวข้าว
อยากซดร้อนๆ กับน้องออร์แกน เธอกับฉันเคยคิดเคยเคียงไกล เคยบอกฉันว่ารักที่เคยทำ ทำอะไรโน่นอ่ะเนาะ เดี๋ยวประมาณวันที่ 7 น้องมานะจะได้บินนะครับแม่ๆ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าจะบินไปไหนนะครับ ว่าจะบินไปประเทศไหน ในช่วง 7 ถึง 11 น้องมานะอาจจะไม่ได้ค่อยไลฟ์สดนะครับ อาจจะไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ เพราะน้องมานะจะบินเนาะ น้องมานะจะขึ้นเครื่องประมาณวันที่ 7 นะครับ
ขึ้นเครื่องอะไรครับ
ฮะ
เครื่องอะไรครับ
เครื่องเรือ
เครื่องสูบน้ำ
เอาไม่ได้ บินจริงๆ กำลังคุยกันอยู่นะครับแม่ๆในช่วง 7 ถึง 11 นะครับ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สด
ฝนคือตกวันนี้เขาจะได้กิน
ไปยังกินในโฮมมันเราไม่ได้กินในตากฝน
จากละฝน
ฝนตกมันเห็นแล้วกินบ่ได้จะเรียกจังไหน
มันสิสาด
สาดสิบยางมันบ่ได้ตกแข้งปานนั้น สวัสดีแม่ๆก็แล้วกันเนาะแม่ๆเนาะ
แต่เบิ่งดูคันจวกมากเลยเนาะก็จะเป็นแต่เบิ่ง
อะไรเนาะน้ำมันท่วมดีอยู่บังนี่
เขียนเอว
โอ้ย เข่าไก่พูดขอยันหลุด
เออมันไม่ตำหรอกนะมันอยู่ที่มือ
ฝนตกแรงมากแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อร่มเลย โอเกียนไม่ต้องลงรถนะลูกมันจะเป็นหวัด ว่าสิ บ่ต้องลงจากรถนะลูกเด้อ ว่าสิเป็นหวัดเด้อ
เป็นอำเภอไปเลยบ่
ฮะ
เป็นอำเภอไปเลย
บ่เป็นหวัดนี่ล่ะ
มันจะไงดี
เป็นจังหวัดนี่ล่ะจังไง เมียด เอาก๋วยจั๊บนะครับ ไปสั่งส้มตำก่อน เอาไม่ใส่ตับนะครับพี่ ไม่ใส่เลือด
ไม่กินตับใช่ไหมลูก
แมน เอาตำป่านะครับพี่ โอ้ยแม่สวัสดีครับ แม่มัดจะใส่ เอาพอดีครับ นี่แม่ละมาแล้วนี่ วันที่หาเพิ่นแล้วครับแม่
พี่เอาไปไหนหมดแม่
อะไรนะ
เอาไปแจกกันแบบ
เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนกัน
พูดกลับมาเราไป
นี่ดิอุ้ยอันเจ้าก็
เข้าเลยครับ
เจ้าว่าเขาสั่งอันนั้นแล้วสวัสดีครับ เจ้าก็กินข้าวบ่ แม่เปิดอะไรแม่นบ่นี่แม่
พี่ไม่อยู่ก็เลยไม่ไปแม่เราก็เลยไม่ไปครับพ่อ
เอาแม่แล้วก็ไปเฝ้าเฮือนแล้วเนี่ยแม่แล้วว่ามันเป็นคนเฝ้าแล้ว
เฮียนมาเลยกลับมาเหรอ
ถ้าเขาไปแทนกันเบิดไป คือกลับมา ก็เลยบอกผู้ใดโทรหาไอ้ไก่มาสั่นเนาะ
เสื้อน้องมานะแม่แม่อยากได้เหรอ
เอามาให้แม่ใส่ตัวหน่อย
ได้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 แต่ว่าเสื้อนี่เขาเลิกผลิตแล้วไงเพราะทารอดไหม
เอ๊ะแม่ขั้นใส่กันรอ
ว้า แม่เอาจักบาท แม่กลับมาเปิดแต่ฮอดเช้าก็เปิดแล้วแม่นบ่สิได้โทรสั่งกับข้าว
เขาก็สิมา
สิได้โทรสั่งกับข้าวแหม โอเคเนาะ เดี๋ยวเอากับแม่ก็ได้เดี๋ยว คุณแม่แต่กับแม่ตุก
เออเอาก็แม่ตุกก็ได้
ในตึกยามนี่สิได้โทรสั่งแม่เพราะสิบ่ได้ออกมา
เออ โอเคไปงานมือได้ไหม
วันที่หาเพิ่นแล้วแม่เอ้ย
ที่หาร้อยกระทงนะ
แม่นโอ้ย
ปล่อยยาด้วยมัน
<laughs>
นั่งไหนเธอนั่งโต๊ะแม่ไหมนั่งโต๊ะแม่ก่อนก็ได้
นั่งโต๊ะเอาแม่เนี่ยเนาะ โอ้ยขอบคุณครับ ร้านก๋วยจั๊บนะครับข้างเซเว่นบรรยากาศฝนตก แม่ขายดีหรือเปล่า
ขายดีจ้า
ขายดีเนาะฝากอุดหนุนแม่เด้ออยู่บ้านแพงเนาะแม่เนาะ
จ้า ผัดไทยค่ะ
อยู่ข้างเซเว่นนี่แหละเนาะแม่เนาะ
จ้า
เปิดซุมื้อบ่นี่แม่
เปิดตุ้มมือก็สิมีวันหยุดอยู่หยุดของหมู่นี่ล่ะวันอาทิตย์นี่ล่ะ
แม่นบ่ ทุกวันอาทิตย์ร้านจะปิดหมดใช่ไหม โอ้ เป็นยัง แล้วแต่โอกาสเนาะ
แต่ว่าส่วนมากก็จะ
ซุมื้อนี้สิปิดบ่ได้เด้
เอาเก้าอี้เขามานั่งน้ำได้ลูกเอาหน้าตัวนั้นเปียกก็นั่งตัวนี้ก็ได้
เออ เจ้าเอาอิหยัง
อะไรครับ
ยังบ่ได้สั่งให้ละยันว่าบ่ได้บ่กินเนาะ
เอา
ชื่อ
เว้ยสามหลังคุณน่ะ
อย่าลืมวันนี้คล้ายวันเกิดเนาะวันเกิดพี่ป๋องเนาะ ใครเนื่องวันเกิดรวมอวยพรอวยชัยให้ไอ้ป๋องเด้อแม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อวยพรเพิ่นเนี่ยเออ ตื้นตันดังหลายแม่เอ้ยบ่มีคน บ่สบาย แม่ FC น้องมาหน่อยตาฮักเพิ่นว่าโอ้ยพุ่นละ ปากเป็นเว้าม่วนพุ่นละอยู่เป็นเนาะก็เลยว่าอ้ายอันนี้ก็ได้ว่า อ้าวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อแม่ขออนุญาตกินก๋วยจั๊บก่อนนะครับ ก๋วยจั๊บบ้านแพงนะครับไม่ใช่ก๋วยจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บบ้านแพง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ